ครึ่งหลังของเศรษฐกิจปีนี้นะครับเห็นชัดว่ามันจะชะลอลงอย่างค่อนข้างมากนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับคือส่งออกที่มันเร่งตัวขึ้นเยอะช่วงต้นปีเนี่ยยังไงครึ่งหลังก็ต้องชะลอลงนะครับดูตัวเลขการนำเข้าของสหรัฐก็ได้นะครับว่าก็เริ่มชะลอลงแล้วนะครับส่วนที่2นะครับเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะครับที่อาจจะยังดีอยู่ในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยนะครับก็เห็นทิศทางที่ชะลอลงชัดเจนนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยก็เหลือแค่ประมาณ 30-40% ของระดับก่อนโควิดนะครับซึ่งลดลงมาเร็วมากๆนะครับตอนต้นปีเรายังอยู่ที่ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของก่อนโควิดอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นโมเมนตัมเนี่ยมันชะลอลงชัดนะครับจากทั้งความกังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับจากทั้งมีคู่แข่งใหม่ๆนะครับเช่นญี่ปุ่นเวียดนามที่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเขาก็เลือกไปเที่ยวประเทศเหล่านั้นแทนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับที่เราเห็นตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสแรกที่โตไปได้เยอะมาก 3% กว่าๆเนี่ยอันนี้ก็ชั่วคราวแน่ๆเพราะว่ามันมีเรื่องของฐานต่ำของการลงทุนภาครัฐในปีก่อนอยู่นะครับหลังจากนี้ไปเนี่ย Public Investment หรือว่าการลงทุนภาครัฐเนี่ยก็จะไม่ได้โต 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนไตรมาสแรกแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นภาพแน่ๆเนี่ยคือ 3% กว่าๆเนี่ยมันชั่วคราวนะครับและหลายๆเจ้าก็อาจจะมา forecast กัน 1% ปลายๆหรือโอเคแบงก์ชาติเพิ่งปรับตัวเลขเป็น 2% ต้นๆเนี่ยแต่โมเมนตัมเนี่ยนะครับค่อนข้างชัดว่าครึ่งหลังเนี่ยจะชะลอลงจากครึ่งแรกค่อนข้างเยอะ